สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่กับรายการโหนกระสุนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ Roblox แบนมั่วนะฮะดีดนิ้วสั่งตำรวจลงอัยการขอเชิญแขกรับเชิญทุกท่านเลยนะฮะเริ่มจากทนายก่อนนะฮะทนายนั่งฝั่งขวาเลยครับผม มึงอยากนั่งฝั่งขวาหรือมึงอยากนั่งวีลแชร์โอเคนะฮะแล้วคนต่อไปก็คือใครครับปิดหน้าปิดตามาอย่างนี้ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
คือ นาร์ทวิทแมนบันครับแต่ผมประสบอุบัติเหตุครับผมเลยต้องปิดหน้าปิดตา
อ๋อถ้าประสบอุบัติเหตุไหมไม่นั่งวีลแชร์ครับหรือมึงอยากจะโดนกูหักขาตรงนี้เลย
ก็ได้ครับ
มึงคือไอ้นี่ใช่ไหมคนเติมเถื่อน
ใช่ครับผมคือคนเติมเถื่อนครับ
แล้วก็ผมขอเชิญจ่าปอมาเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจ่าปอครับสวัสดีครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ใช่ไหมครับที่มาเจอกันในวันนี้
เกียรติมึงอะมาก
โอเคนะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเหมือนรูปที่อยู่ข้างหลังเลยคุณเห็นรูปที่อยู่ข้างหลังกันไหมตอนนี้ Roblox แบนเริ่มแบนทยอยแบนคนที่เติมเถื่อนใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนจะมีคนเติมแท้นั้นโดนลูกหลงไปด้วยจ่าปอพูดก่อนเลยครับเชิญครับโอเคนะฮะแล้วเฮ้ยมันแดกอีกแล้ว ตอนนั้นมึงโดนแบนเพราะว่าสาเหตุเนื่องจากเติมด้วยเว็บนอกใช่ไหม
เพิ่งเคยเติมเว็บนอกครั้งแรกแล้วโดนเลยเยอะ
เป็นเว็บดังมากของ Roblox คือตอนนี้เว็บไหนก็โดนนะฮะเว็บนอกโดนหมดเลยซึ่งผมเติมเว็บใหญ่มากถือว่าเป็นเว็บอันดับหนึ่งของ Roblox เลยอันดับหนึ่งในใจเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้สามารถพูดได้ไหมครับเรื่อง ที่มึงโดนแฮ็กอะครับ
<laughs> พูดเลยอย่าหาดิ
จ่าปอเติมมา800 Robux แล้วมึงก็โดน
ก่อนโดนแบนโดนแฮ็กก่อนเลยเนี่ย
<laughs> แล้วไอ้ปอมึงก็เป็น report กับ Roblox ใช่ไหมว่าผมโดนแฮ็กช่วยผมด้วยพี่
แต่ก่อนหน้านี้กูก็เติมแท้นะ
ไม่เคยเติมเถื่อนเลยเสียใจด้วยนะฮะเข้าใจความรู้สึกมากๆเลยเล่าไปถึงรหัสเก่าเลยปอรหัสที่มีความสำคัญกับพวกเรามากๆเลย
<laughs>
ที่ต้องเติมเถื่อนเพราะเคยถูกแบนมาแล้วรอบนึง
เราได้อะกูอายเนี่ย
เราได้
คำเดียวสั้นๆเลยอะ ด่าเด็ก
รหัสเก่าที่มึงไปด่าเด็กเพราะว่าเด็กมันทำร้ายมึงก่อนใช่ไหม
ใช่มันแต่มันก็เป็นเกมทำร้ายแหละใช่
สามารถบอกได้ไหมครับเปิดเผยทางรายการได้ไหมว่าคุณด่าเขาว่าอะไรทำไมถึงได้โดนลบรหัสทันทีเลยเป็นความผิดครั้งแรกด้วยแล้วโดนลบรหัสด้วยครับ
พูดได้ไหมพูดได้ไหมเนี่ย
พูดออกรายการได้เลยครับ
<laughs> ไปตายให้เด็กอ้วนเกย์
เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะ LGBT plus Q
รู้สึกผิด
แล้วเด็กที่คุณได้ด่าเขามาออกรายการด้วยในวันนี้นะฮะขอเชิญ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ไม่มีไอ้เหี้ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ คุณปอด้วยนะที่โดนแบนรหัสโอเคนะเดี๋ยวกูจะมาเล่าของกูบ้างอันนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะรหัสนัทเทพซ่า1416รู้จักกันในนามของนัทเทพซ่า1416ผู้สร้างบ้านขยะนะครับผมแล้วก็อีก map หนึ่งก็คือเวล15ออกตัดเลือดกูไม่อยากพูดเลยว่ากูเป็นคนสร้างแบบนี้ไอ้เหี้ยขอบอกสั้นๆเหมือนกับจ่าปอเลยว่าโดนแบนเพราะสร้างนมสร้างตูดกูคือคนสร้าง R63 ถามว่ามึงทำเหี้ยอะไรมึงก็มีฝีมือสร้าง map อ๋อไอ้เปรต R63 มึงคิดว่าไงกับ R63
กูรู้สึก
ก็ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็โดนแบนไปกว่าจะเปิดใจมาเล่นได้อีกโอ้ยเหี้ยไม่หยุดอ้วกสักทีไอ้สันเปิด PVP นี่กูแทงแม่งด้วยมีดเลยไอ้เหี้ยนานมากนะกว่าเราจะเปิดใจเล่น Roblox กันอีกครั้งได้หลังจากที่โดนแบนรหัสหลักไปไอ้เหี้ย
เราบอกกูขอโทษ
ผมเล่นแบบภัยพิบัติอะคุณอาจจะไม่คิดว่า
เอ้ย
แบบภัยพิบัติมันทำให้โดนแบนได้ผมโดนไปรอบนึง
ใช่อ่ะ ใช่เหรอเป็นไปได้ยังไงกันวะ
เออ
เนี่ยเล่นแบบภัยพิบัติบัตรผู้โดนแบนอ่ะ
นี่เว้ย ผมนี่เว้ยผมเล่นแล้วก็มีคนผิวสีอยู่3
ภัยพิบัติปีศาจ
คนนะแล้วผม
อ๋อโอเคโอเคอ๋อนะอันนั้นรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดออกรายการครับพูดออกไม่ได้ฮะ
บอกเขาว่าผมบอกเขาว่าผม
เขาทำอะไรคุณ
roleplay ด่าเขาเฉยๆเขาไม่เชื่อ
อ๋อมึงสมควรละอย่า ทำให้ตายเฮียกงจักรสังหาร
ไอ้เหี้ยเล โก้นินจาโกไอ้สัส
ไม่เล่ก็ได้จากว่าไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปไม่มีอะไรมาบ่นเฉยๆใช่ไหมไอปอก็ใครที่ติดตามไว้แล้วคิดถึงเกมก็จะหาเกมมาเล่นกันนะฮะ ไป ยาวไป